สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะพามาเปิดถุงกันนะคะกับแฟชั่นฮอลนะคะไม่ได้ทำมานานแล้วก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าไปแพลตตินัมบ่อยนะคะ ก็เลยจะเอามาเปิดถุงให้ดูกันว่าเมย์ไปช้อปปิ้งอะไรมาบ้างนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่แต่งตัวคล้ายๆกันนะโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่า สำหรับแพลตตินัมเนี่ยบอกเลยว่าเมย์จะจำร้านไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ถ้าที่เดินจะมีเดินชั้น 1 ชั้น 2 นะคะ โซนล็อกกลางๆอะไรอย่างเงี้ยมักจะมี item หรือมีร้านที่น่าเดินเข้าไปดูของอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าแพลตตินัมเนี่ยมันต้องใช้ sense นิดนึงหมายถึงว่าดูหลายๆร้านเมย์เดินไล่ล็อกเลยนะเดินไล่ไล่ไล่นะคะ ถ้าเจอหันไปเจอตัวไหนน่าสนใจนะคะ ก็ถึงจะเข้าไปดูอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะระบุร้านลำบากนิดนึงนะ อันนี้เป็นร้านเดียวกันนะคะ ได้มามี2ตัวเป็นเสื้อกล้าม สีขาวแบบนี้คอวี มีโลโก้ มีตัวอักษรด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็เป็นผ้าทิ้งๆแบบเลยเขาเรียกผ้าอะไรก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบผ้าทิ้งๆหน่อยนะคะ ใส่สบายตัวนี้เป็นเสื้อกล้าม นะ อันนี้น่าจะประมาณ300กว่าบาทนี่แหละนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นกระโปรง นี่สีขาวเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าเมย์ไม่ค่อยมีสีหวานๆเท่าไหร่ แล้วรู้สึกว่าเวลาสมมติไปงานไหนแล้วมันต้องมีธีมสีหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเมย์รู้สึกสีขาวเป็นสีที่ safe สำหรับเมย์เมย์ก็เลยชอบเริ่มซื้อสีขาวเยอะขึ้นนะคะ แต่ความจริงมันเป็นกางเกงอ่ะข้างในอ่ะมันจะเป็นกางเกงแบบเนี้ย แต่ว่ามันมีผ้าเหมือนผ้ากันเปื้อนแบบพาดอยู่ นะ อันนี้น่าจะ600กว่าบาทได้แหละ แต่ว่ามันเป็นผ้าทิ้งๆเหมือนกัน มีน้ำหนักนะคะ ทรงสวย นะจ๊ะ ต่อไป อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ สีชมพู อ่อน เป็นฟอนต์เยอะๆแบบนี้ อันนี้ก็ไว้ใส่เวลาไปงานหรือว่าต้องการโทนที่มันดูหวานๆหน่อย ด้านหลังจะมีโบผูกแบบนี้ด้วย นี่ด้านหลัง นะคะ มันเป็นเอียมทรงที่ตอนนี้ที่เกาหลีกำลังฮิตกันเลยนะคะ ก็ ทรงวีแบบเนี้ย เนี่ย โอ้ยมันยาวมาก ดึงให้ดูลำบากมาก มันเป็นทรงวีแบบนี้นะคะ ใส่เสื้อยืดแขนสั้นข้างในแล้วก็แบบ มันจะเป็นจัมสูทขึ้นไปเป็นกางเกงขาสั้นแบบ เอ้ยเป็นกางเกงขาบานแบบเนี้ย นะคะ อันนี้ก็ไม่แพงอะจำได้ว่า400กว่าบาท มีเชือกผูกด้านหลังนะคะ ตรงนี้ด้วย อันนี้ลองมาใส่ดูปกติไม่ได้แต่งตัวสไตล์นี้เท่าไหร่นะคะ ต่อไปเสื้อยืดนะคะสำหรับเสื้อยืดเมย์ชอบใส่พวกสีเทาสีเลือดหมู สีดำสีขาว อันนี้ก็ไปเจอผ้าเนื้อดี ชายยาวดีแล้วก็ผ้าทิ้งๆกับอีกตัวหนึ่งก็เป็นสีเลือดหมู นี่ นะคะที่แหวกแนวนิดนึงนะคะอยากลองเปลี่ยนตัวเองบ้างก็เลยซื้อเป็นเดรสยาว ที่เป็นแขนกุดมาคอเป็นแบบนี้นี่คอเป็นแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ เป็นผ้าทิ้งๆเหมือนกันยาวมากนะคะแต่ว่าผ่าข้างล่างแบบนี้นะ อันนี้ก็200 บาทน่าจะชั้น2 200 บาทเป็นเสื้อที่เขากำลังฮิตๆกันนี่แหละนะคะเมย์ว่ามันใส่ง่ายดีก็เลยลองเอามาใส่ดูเป็นคอกลมแบบนี้นะคะผ้าจะมี2ชั้นคือเป็นตัว cotton ตรงนี้แล้วก็มีผ้าที่เป็นตัวไนลอนตรงนี้ ข้างในมันก็คือเสื้อยืดแขนสั้นเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะมีผ้าด้านนอกที่ทิ้งชายยาวออกมานะคะเป็นผ่าข้างแบบนี้ทิ้งชายยาวลงมาต่อไปอันนี้ชั้น3หรือเปล่านะคะเป็นร้านเสื้อผ้าเกาหลีนะคะ อ่ะนี่ ตัวใหญ่มากเป็น oversize นะ oversize สีน้ำตาลเมย์ว่ามันเท่ดีอ่ะมันมีโลโก้แบบเล็กๆแค่นี้เองนะคะแล้วก็ด้านหลังก็เป็น eagle เป็นเหยี่ยว นี่แมนสุดๆตัวนี้เอามา2สีเลยสี ดำกับสีน้ำตาล นะคะอันนี้250เองอะ มาสู่ stripe นะคะก็คือลายทางบ้างสำหรับเมย์การแต่งตัวเมย์มีอยู่ไม่กี่อย่างส่วนใหญ่เมย์ชอบใส่โทนมินิมอลก็คือสีออก ขาวดำน้ำเงินเข้มเขียวเข้มแล้วก็พวกอะไรอะ เลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นโทนที่เขาฮิตๆกันตอนนี้สไตล์เมย์คือ normcore อ่ะคือแบบออกดูแบบแมนๆนิดนึงแต่ว่าดูมินิมอลด้วยไม่เยอะมากนะคะความจริงเมย์ชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละเพียงแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่ได้มีมาแบบระบุเทรนด์ว่าเรียกว่าอะไรสมัยนั้นนะผู้หญิงก็ไม่ได้แต่งแบบ boy ๆมากอะไรเงี้ย อันนี้เป็น ลายทางนะคะเป็นเดรสยาวแต่ว่ามีเชือกผูกตรงนี้ให้ผูกเป็นโบเป็นลายอันนี้ก็เป็นผู้หญิงนิดนึงยาวลงไปเลยแล้วก็ผ่าข้างรอบนี้ได้แบบทรงแบบนี้มาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวลองใส่ดูว่าจะเป็นยังไงปกติจะแบบกางเกงตลอดกางเกงขาสั้นตลอดกางเกงขายาวตลอดแต่พอใส่อย่างนี้น่าจะง่ายขึ้นน่าจะเป็นกระโปรงที่ใส่ง่ายขึ้น ต่อไปสุดท้ายแล้วไวมากนะคะก็เป็นเสื้อยืดง่ายๆนี่แหละแต่ว่าเหมาะกับสาย dark มากๆก็คือนี่เลย ชุ่ม ความจริงอันนี้มันเป็นงาน art ที่เมย์เห็นอยู่ใน Facebook มาสักระยะแล้วสำหรับใครที่ชอบดิสนีย์นะคะคือเขาก็จะมีการเอาไปทำ illustration ใหม่มีการเอาไปวาดใหม่ให้มันเป็นใน character ต่างๆอันนี้เขามาทำที่แพลทินัมเขามาทำเป็นเสื้อยืดแล้วเมย์ว่ามันเจ๋งอะคือดิสนีย์ถ้าเป็นปกติเมย์คงไม่ใส่เพราะว่ามันไม่ใช่ character เมย์เท่าไหร่แต่พอมันมาเป็นอย่างเงี้ย ว้าว dark มากพังมากมีสักด้วยสีดำแบบนี้เลิศนะคะก็200-300นะ ได้มาอีกตัวก็จะเป็นตัวนี่เลย จึ๊บจัสมินนะคะ dark เหมือนกันแซ่บมากนางแซ่บมาก นะ ก็เอาไว้ใส่ dark นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งรู้สึกเขาจะแถะซื้อให้มันเป็นแบบราคาส่งอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นโทน แบบนี้ มีลายขึ้นมานิดนึงมีสีสันขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อย่างที่เห็นว่ารอบนี้คุมโทนมากนะคะขาวดำแล้วก็มีเลือดหมูบ้างนิดหน่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนที่เมย์แต่งประจำนะคะแล้วก็ มันจะไม่ได้มีลายอะไรมากมายหรอกส่วนใหญ่ถ้าเป็นลายก็คือลายแบบ dark ไปเลยนะคะถ้าใครชอบแนวนี้ก็ เกือบลืมเลยนะคะนอกจากเสื้อผ้าเมย์ก็ชอบไปร้านร้านหนึ่งที่หลายๆคนถามถึงนะว่าจากคลิปที่แล้วที่เมย์ไปเปิดกระเป๋าที่หัวหินนะคะว่าเมย์ใช้กระเป๋าแต่งหน้าอะไร นี่เลยเมย์ไปร้านมาจิกนะคะเขาจะอยู่ชั้น3ล็อกแบบโซนแรกๆนิดนึงนะคะช่องกลางๆ <laughs> จำชื่อถนนของเขาไม่ได้แต่ว่าตัวร้านเนี่ยเขาจะอยู่ชั้น3นะคะชื่อร้านมาจิกเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์แต่งหน้าอุปกรณ์พวกแปรงพวกกระเป๋า เครื่องสำอางที่เป็นเซตสำหรับช่างแต่งหน้านะคะอันนี้เมย์มันเป็นรุ่นใหม่คือรุ่นเก่าก็จากที่เห็นในคลิปก็คือจะเป็นผ้าใบสีดำด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าใสแต่รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นใสหมดเลยนะคะเมย์ก็ไปซื้อเพิ่มมานะราคามันก็อยู่หลักร้อยแบบต้นๆนะไม่ได้แพงมากนะคะแล้วก็มันใช้งานคุ้มค่าจริงๆไอตัวนี้อาจจะแข็งกว่าตัวผ้าใบนิดหน่อยอันนี้ก็เป็นไซส์เล็กของเขาที่เป็นรุ่นใหม่มานะคะก็ใส่ทั้งรอบตัวเลยนะแปรงเขาเซลล์อยู่พอดีแล้วก็ เท่าที่ดูนะคุณภาพก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกซิกมาหรือโซอีวาที่เราใช้กันอะคือคุณภาพโรงงานก็น่าจะเป็นโรงงานเดียวกันพอๆกันอะไรเกรดเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะดูมาจิก M019 นะคะอันนี้ก็จะเป็น Shader Brush นะคะที่ไว้สำหรับลง eyeshadow แบบ pigment ขนแน่นๆแล้วก็แบนๆนิดนึงนะคะใช้สำหรับแพ็ค eyeshadow อีกอันนึงก็เป็นเหมือนกันแต่ไซส์เล็กกว่าอันนี้ก็ไม่มีชื่อรุ่นไม่มีอะไรนะคะแต่ว่า ขนมันก็จะฟูกว่าอีตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะไว้สำหรับในการ blend แล้วก็เปลี่ยนผัดกันใช้นะขี้เกียจล้างแปรงก็เลยแบบชอบมีไอ้พวกที่ใช้หลักๆอยู่ spare ไว้นะคะแล้วก็อีกอันนึงอันนี้น่าสนใจอันนี้ไม่มีรุ่นไม่มีอะไรเลยแต่ด้ามสีขาวแล้วก็เป็นขนสังเคราะห์ แบบนี้หัวโดม แบบนี้นะคะซึ่งก็นิ่มแล้วก็แน่นมาก นี่ก็อาจจะไว้ใช้ในการ contour นะหรือว่าใช้ในการลงรองพื้นต่างๆนะคะนี่ยังไม่รู้ว่าจะเอามาใช้อะไรเหมือนกันแต่ว่าทรงมันสวยดีนะคะราคาเขาก็ไม่แพงมากอะอยู่ในระดับ 200-300 300-400 อะไรประมาณนี้แล้วแต่รุ่นนะคะก็ลองไปเล่นกันดูสำหรับใครที่อยากได้อุปกรณ์การแต่งหน้านะร้านมาจิมีแทบทุกอย่างเลยนะคะนี่ก็เอามา haul ให้ดูกันก่อนหวังว่าจะพอเป็นไอเดียได้ว่าไปแพลตินัมอยากจะหยิบจับอะไรส่วนไหนนะคะนี่ก็เลยเอามาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเผื่อใครจะชอบแต่งตัวเหมือนกันนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะและเดี๋ยวถ้าตัวไหนได้ใส่หรืออะไรเมย์ก็จะถ่ายรูปลง IG เหมือนเดิมๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย